สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก่อนอื่นเลยนะคะ ใครที่เข้ามาเห็นนะคะ คลิปวิดีโอนี้ยิ้มก่อนค่ะ ยิ้มเพื่อรับพลังงาน ยิ้มเพื่อรับออร่า ยิ้มเพื่อรับสิ่งดีๆกลับไปค่ะ ดูแล้วอย่าเครียด ดูแล้วต้องยิ้ม แล้วมี ความคิดดีๆนะคะ โอเคค่ะ ใครที่เข้ามานะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกังกด Subscribe เย่ๆขอบคุณมากๆจากใจจริงค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านในประเทศไทยต่างประเทศทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านที่รักการดูดวงดู Random Pick a Card ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงประเทศลาวกัมพูชาบรูไนเขมรเกมาที่เขาเรียก กัมพูชาเนาะเป็นเขมรเนาะแล้วก็พม่าค่ะ ที่เห็นนี้ก็จะมีสบายดีนะคะ ที่ชอบดูเกี่ยวกับเรื่องดวงเนาะที่มาคอมเมนต์นะขอบคุณมากๆจากใจจริงค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำ Random สนุกๆให้กับทุกคนฟังเช่นเคยนะคะ หัวข้อที่จะทำเนี่ยสั้นนิดนึง <laughs> สั้นนิดเดียวค่ะทุกคนนะคะ หัวข้อที่ทำก็คือณเวลานี้ เขาคิดถึงคุณไหมณเวลานี้เขาคิดถึงคุณไหมเวลาเนี้ยณเวลาเนี้ยเขาคิดถึงคุณไหมนะคะโอเคค่ะดูแล้วอย่าเครียดนะคะบอกทุกคลิปทุกรอบทุกวิดีโอทุกอย่างเลยคนที่เคยติดตามเก่าแล้วก็เข้ามาใหม่เนี่ยดูแล้วต้องรับพลังงานดีกลับไปแล้วก็ยิ้มนี่คือทริคเล็กๆของการดูดวงช่องนี้เลยนะ <laughs> ดูได้ทั้งคนที่เกิดตั้ง7วันละ12ราศีค่ะแล้วก็จงใช้วิจารณญาณในการรับชมโอเคนะคะจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง นะคะ มาเลยก่อนอื่นเลยขอพลังงานจักรวาลออร่าแสงสีเสียงครูบาอาจารย์ให้เปิดไพ่ยิปซีสำรับนี้นะคะไปในทิศทางที่ถูกต้องแม่นยำเรามาเริ่มกันได้นะคะ ก่อนอื่นเลยเช็คพลังงาน <coughs> ของคุณก่อน <laughs> เช็คพลังงานของคุณก่อนเนาะ พลังงานของคุณเป็นเช่นไรเนาะตอนนี้นะว้าวพลังงานของคุณอันนี้เป็นใบแรกเลยเอาจริงๆนะเป็นใบแรกจริงๆ Queen of Pentacles มองหาโฟกัสเป้าหมายมีเป้าหมายมีแผน มีจุดหมายปลายทางในชีวิต คุณนี่แหละหรือเธอนี่แหละเนี่ยเห็นปะ นะคะอะไรเนี่ยอะไรมันติดอะไรมันติดอะไรมันติด เป็นผมนะคะเนี่ยอาจจะเป็นผมสีดำหรือเป็นหมวกคลุม เป็นมีมงกุฎด้วยแล้วก็มี เหรียญนะคะในมือมีแหวน นิ้วเรียวยาวชอบการปรุงแต่งอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบประทินผิวก็คือน้ำหอมทาผิวทำผิวฉีดผิวอะไรเงี้ยชอบศัลยกรรมไหม แบบมันไม่ใช่อยู่ในช่วงศัลยกรรมเอาเป็นว่าชอบความสวยความงามในการช่วงนี้รักสวยรักงามอาจจะมี In love ก็ได้ นะคะ หรือกำลัง test เครื่องสำอางอะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อที่จะทำแบรนด์เป็นของตัวเอง เย้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ <laughs> ถ้าใครคิดจะทำแบรนด์เนี่ย อาจารย์ยินดีด้วยนะ อาจารย์ก็อยากแบบว่าอยากจะทำเหมือนกันเนาะ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสเลยพวกเธอ ยังไม่มีโอกาส ยังไม่มีเวลาเลย อยากจะทำแบรนด์เป็นของตัวเอง ถ้าทำเนี่ยใครจะซื้อบ้างเนาะ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเคค่ะ อ่ะ โอเคค่ะ คุณอยากจะมีกิจการก็คือการค้าขายออนไลน์คือเป้าหมายหลักของคุณ เหมือนคุณนะทำงานประจำอ่ะมันไม่ค่อยพอ คุณต้องหา อีกช่องทางหนึ่งก็คืออาจจะเป็นตัวแทนของผลิตภัณฑ์ใดผลิตภัณฑ์หนึ่งหรือเป็นมีแบรนด์ของตัวเอง ลงทุนทำธุรกิจเปิดร้านอาหารใน safe zone ที่มีบรรยากาศดีๆ ภูเขา หรือภูเขาโอโซน เอาง่ายๆอะไรที่มันดีๆอ่ะคุณอยากทำคุณอยากทำคุณอยากคิด คุณอยากสร้าง คุณอยากแบบโฟกัสหรือปฏิบัติแบบไปข้างหน้าเลยนะคะ Queen of Pentacles ก็คือการดำเนินชีวิต การดำเนินชีวิต การทำงาน การที่คุณจะต้อง มีอะไรดีๆกว่าคนอื่นอะไปด้านหน้า นะคะ คุณเหมือนว่าคุณเป็นคนไม่ได้อยู่นิ่งอะเป็นคนไม่อยู่นิ่งเลย เป็นคน active <laughs> เป็นคนไม่อยู่นิ่งอะเป็นผู้หญิงแบบ หรือเป็นผู้ชายที่แบบไม่ค่อยอยู่นิ่งอะ แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมี moment ที่มันเป็นเหมือนแบบมีความรักที่ดีด้วยนะ ความรักที่ดี แล้วก็เป็นคนใจดีอะมองโลกกะมองโลกกว้าง หรือการไกลพลังงานของคุณดีมากนะ ดีมากจริงๆ ใครได้อยู่ใกล้คุณเนี่ยจะได้สัมผัสถึงความรักความอบอุ่นจริงๆ ใครอยู่ใกล้คุณ ใครเป็นมิตรกับคุณเนี่ย จะสัมผัสถึงความรักความอบอุ่นความหวังดีที่คุณมีให้ ความปรารถนาดีคำพูดการกระทำอะไรต่างๆที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณตอนนี้มันเป็นสิ่งที่มันแบบ มันเป็นสิ่งที่ดีๆเลยแหละ และมันเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดหรือเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นสิ่งที่มันกำลังฮีลใจ ของทั้งคุณและเขา อยู่ณตอนนี้ณเวลานี้ อะไรก็ตามที่มันทำให้ตัวคุณ มีความสุข นะคะตัวคุณมีความสุขคุณก็จะทำแล้วคุณก็จะส่งมอบความสุขตรงนี้ไปให้คนอื่นเขาด้วยรอบข้างสภาพแวดล้อม นะคะอันนี้คือตัวคุณพลังงานของคุณมันเหมือนแบบคุณมีความสุขแล้วตอนนี้กำลังมีความสุขนะฉันก็อยากจะมอบสิ่งนี้ให้กับคนรอบข้างหรืออยากจะบอกเขาว่าใครที่กำลังทุกข์อยู่ตอนนี้ให้มองฉันเป็นตัวอย่างอะไรแบบนี้อยากเป็นครูบาอาจารย์เป็นได้เลยแหละนะคะเพราะว่าคุณก็มีเป้าหมายมี passion ดีไม่ดีเนี่ยสอบข้าราชการทหารตำรวจเป็นครูเป็นอะไรเกี่ยวกับ องค์กรใหญ่ๆอ่ะได้เลยค่ะ ฉะนั้นสิ่งที่คุณกำลังคิดตรงนี้มันจะประสบความสำเร็จไปด้านหน้า ถ้าคุณมีจุดหมายปลายทางที่ชัดเจนนะคะ มีจุดหมายปลายทางที่ชัดเจน มีความเป็นแบบมีมานะ คุณเป็นคนอดทนน่ะ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรก็ตาม คุณก็จะมักจะอดทนอยู่ตลอด ไม่ย่อท้อ ทน ทนต่อความรู้สึก ทนต่อความลำบาก ทนต่อสิ่งต่างๆที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ทนต่อความรู้สึก ทนต่อความรู้สึก ทนต่อสิ่งต่างๆ นะคะ ทนต่อความรู้สึก ทนต่อสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนาะ เป็นเอาง่ายๆ เป็นคนค่อนข้างอดทน ทนมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ท้อ อะไรที่มันมากระทบคุณหรือกระทบใจคุณ คุณจะบายพาสกลับไปเลย ตอนนี้คุณมุ่งหน้าทำงานอย่างเดียวเก็บเงิน คือไม่ค่อยสนใจ ถ้าคุณเป็นแบบนี้ได้แล้วก็โฟกัสมองไปข้างหน้าธุรกิจออนไลน์ของคุณที่คุณกำลังจะทำหรืออะไรที่กำลังที่คุณจะทำเนี่ย อาจารย์มองว่ามันกำลังจะสำเร็จ และก็สำเร็จไปในทิศทางที่ดีด้วยนะคะ สำเร็จไปในทิศทางที่ดีด้วย แล้วก็มันจะมีอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบเฮ้ย ที่คุณคิดอะเห็นไหมการค้าขายออนไลน์ การติดต่อสื่อสาร ในมือก็คือเป้าหมายของคุณอะคุณถือไว้อะแล้วก็คนเนี้ยที่คุณกำลังดีลงานหรืออะไรกันเนี่ย มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมีความเข้มแข็งมั่นคงขึ้นงานของคุณเป็นการค้าการขายออนไลน์ช่วงนี้จะปังมาก คนที่เข้ามาดูนะคะ ที่คิดกำลังจะทำออนไลน์ทำได้เลย อาจารย์ว่าทำได้เลยเพราะว่าคุณคิดมานานแล้ว คุณมี plan คุณมี passion คุณมีเป้าหมาย ระบบระเบียบความคิดของคุณมาค่อนข้างนานแล้ว มันเหลือที่ว่าคุณน่ะจะทำมันแบบอย่างจริงจังอย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็จริงจังสักที มันก็ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่คุณจะทำจริงๆสักที เป้าหมายของคุณมันมีเยอะ ความเป้าหมายชัดเจน ระบบระเบียบอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณทำนะคุณจะสำเร็จ คุณจะเป็นคนหนึ่งที่เฮ้ยพอทำแล้วอะมันจะมีลูกค้าตอบโจทย์คุณเยอะเพราะคุณเป็นคนพูดเก่งเจรจาเก่งแล้วก็อ่อนน้อม คุณรู้จักการยืดหยุ่นลดแลกแจกแถม อันนี้เป็นไพ่3ใบนี่เป็นเกี่ยวกับธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะทำเกี่ยวกับค้าขาย ถ้ามีร้านอาหารหรือจะทำอะไรอย่างเงี้ย หรือมีงานประจำเนี่ยคุณก็สามารถมีออนไลน์ได้นะ อันนี้เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่คุณคิดจะทำเนี่ยคุณสำเร็จนะ บางครั้งอะคิดแล้วก็ไม่ได้ลงมือทำ ตอนนี้คุณลงมือทำคุณจะสำเร็จ ไม่มีความมั่นใจ เพราะอาจจะมีคำพูดจากคนอื่น พูดมากระทบกระทั่ง หรือทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มี energy เลย เราไม่มีพลังงานที่จะทำเลย แต่ครั้งนี้คุณทำเถอะ อาจารย์ว่าคุณทำเถอะ คุณทำน่ะ มันก็ตอบโจทย์กับตัวคุณเอง คุณทำมันก็ได้ดีกับตัวคุณเอง ไม่มีใครดีกับคุณด้วยนอกจากตัวคุณ นี่คือไพ่ที่อาจารย์อ่านให้นะ โฟกัสไปด้านหน้ามีเป้าหมายอย่างชัดเจน คุณก็จะประสบความสำเร็จจริงๆ มันสวดมนต์บ้าง มันให้ศีลให้แบบศีลน่ะมันรักษาใจเรา บางครั้งคุณก็จะหลุดไปเหมือนแบบเวลามีใครมาพูดอะไรกับคุณช่วงนี้คุณก็จะแสดงสีหน้าและแววตา ตอนนี้นะ Random 3ใบทำไมอาจารย์ถึงได้แบบดู3ใบให้ เพราะว่าบางคนที่เข้ามาจะได้รู้สภาวะของตัวเอง มันจะต้องมีตรงใจคนใครบางคนบ้างแหละที่เข้ามากำลังเป็นแบบนี้ บางครั้งแบบพูดอะไรนิดหน่อยก็ จะแสดงสีหน้าข้างแววตามา หรือมันจะแสดงออกหมดเลยอะ <laughs> อาจารย์หนูเองค่ะ หนูเพิ่งเป็นค่ะ เพราะหนูกำลังแบบแยกเขี้ยวใส่สามีหนูหรือแฟนหนูค่ะ หรือคนรอบข้างป้าข้างบ้านอะไรเงี้ย <laughs> อย่าไปทำบ่อยจ้ะ มันไม่ดีละค่ะ เพราะถ้าเธอไปทำแบบนั้นบ่อย มันก็จะแสดงตัวตนของเธอ แล้วรู้สึกว่าเธอจะเอามลพิษอะจากคนรอบข้างของเธอมาใส่แบบใส่ใจเธอมากเกินไป โฟกัสที่งานเถอะ อาจารย์มองว่าถ้าโฟกัสที่งานเธอก็จะได้เงินเนาะ แต่ได้เงินได้งานได้สิ่งดีๆที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะ เราอย่าเอาคนพวกนี้มาเป็นกำแพงหรือเอามาเป็นบรรทัดฐานหรือสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบไม่ควรที่จะเป็นอะ อันนั้นอาจารย์มองว่ามันไม่โอเคค่ะสำหรับเธอนะคะ แล้วก็เธอก็จะไม่ประสบความสำเร็จถ้าเธอเอาคนพวกนี้มาใส่ใจ เอาใหม่เนาะโฟกัสนะมาดูกันว่าณเวลาเนี้ยมี เขาคิดถึงคุณไหม เขาคนนี้นะคะ King of Pentacles ไม่ต้องบอกเลย King of Pentacles เนี่ยก็คือผู้ชายที่ค่อนข้างมีอายุนะคะ เปรียบเสมือนไพ่ใบนี้นะ ถ้าเป็นผู้หญิงผู้หญิงก็เป็นค่อนข้างมีอายุนิดนึง แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่ไม่มีอายุก็มีความคิดที่มันสูงที่มันเกินตัว เป็นคนที่ค่อนข้างแน่นอนค่ะ โมเมนต์ที่หยิบเหรียญเห็นไหมคะ King คนนี้เขาหยิบเหรียญนะ เขาจะต้อง มีอะไรที่มันเกี่ยวกับเงินแน่นอน หรือมีพวงองุ่น นะคะ พวงองุ่น ใบองุ่น มีใบไม้ปกคลุมร่างกายเขา หรือมีแบบมีคาถาด้วย นะคะ หยิบเงินด้วย อู้คนคนนี้เป็นคนเก่งนะ ที่มีความสามารถ ที่สามารถที่จะคุยได้ เป็นผู้ใหญ่ดีจังเลยอะ่ะ โอ้ นะคะ ฝรั่งผมทองได้ไหมได้สิ เพราะหนูกำลังคุยหรือฮิวกับเขาอยู่ เป็นฝรั่งผมทอง เป็นคนที่มีโมเมนต์ที่มันเป็นเหมือนภาวะการเป็นผู้นำค่อนข้างจ๋าเลยหรือสูงเลย King of Pentacles พลังงานเขาดีมากนะคะ เขาดีมาก มันเป็นแสงสะท้อนกลับมา แล้วก็แสงสะท้อนกลับไป คุณอาจจะเจอเขาในโลกทั้งโลกออนไลน์ เพื่อน เก่าเพื่อนเกอร์เพื่อนกรุ๊ปแล้วก็มาชอบกัน สามีไปทำงานต่างประเทศต่างแดนต่างจังหวัดภรรยาทำงานอยู่ต่างจังหวัดคุณทำอีกที่หนึ่ง มันอาจจะมีปมในใจกันตึ้งนึง นิดนึง ปมในใจที่มันไม่ยอมคุยกัน ปมในใจที่มันไม่ยอมพูดกัน หรือเป็นสิ่งที่มันควรที่จะเขาเรียกว่าอะไรที่จะ โฟกัสเข้าหากัน มันควรที่จะทำสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ดีมากค่ะนะคะ คิดวิเคราะห์แยกแยะในทางด้านเรื่องความรักได้ทั้งคุณและเขา เหมือนเป็นความรักที่โตโต คนโตมีความคิดโตโตมาเจอกัน ไม่ได้ง้องแงงกระดองกระแดง เหมือนเด็กอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีบ้างนะคะ feel ที่มันเป็นเหมือนแบบเฮ้ยคุณก็อยากจะให้เขาเอาใจเขาก็อยากจะให้คุณเอาใจแต่บังเอิญแบบมันบวกที่มันแบบสภาพแวดล้อมสังคมหัวโขนหรือว่าหน้าที่การงานมันไม่สามารถที่จะอ้อนกันได้เยอะนะคะหลังไมค์กันอย่างเดียวพอหลังไมค์แล้วก็คุยกันไม่รู้เรื่องเพราะว่าช่วงนี้โลกออนไลน์มันไปไกล นะคะเขาก็อาจจะชอบเล่นโซเชียลคุณก็อาจจะชอบเล่นโซเชียลแล้วมันทำให้แบบผิดใจกันมีผู้หญิงเข้ามาเยอะแยะมากมายผู้ชายเข้ามาจีบอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้คุณกับเขามันมีความรู้สึกว่าเฮ้ย งอนกันอยู่ไหมช่วงนี้งอนกันอยู่หรือไม่ชอบใจกันเพราะว่า มันเป็นโลกโซเชียลอะแล้วเราก็เอามันมาเข้าในใจกันต่างคนเอาง่ายๆต่างคนต่างหึงกันต่างคนต่างหวงกัน แต่ก็ไม่พูดบางคนก็ไม่พูดบางคนก็งอนกันไปเลยพูดคำสองคำประชดประชันกันอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่รู้ ตอนเนี้ย อาจารย์ว่าคุณเนี่ยกำลังงอนเขาอยู่ในเรื่องโซเชียลแต่ เขาอาจจะไม่รู้เลยก็ได้ที่คุณงอนอยู่แต่คุณก็ไม่ไปพูด ทางที่ดีไปพูดกับเขานิดนึงถ้าคุณเป็นแฟนเขาหรือคุณเป็นภรรยาเขาเป็นสามีเขาก็พูดว่าทำแบบนี้มันไม่โอเคนะ เราไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งบางคนอ่ะบนโลกโซเชียลเราต้องเข้าใจว่า มันก็เป็นสิ่งที่มันปลอมอ่ะทุกคนมันปลอมแล้วเราก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงเป็นสิ่งที่สมมุติ บางครั้งก็คนที่มันเหงาๆมาเจอกันอะไรแบบเนี้ยก็จะเป็นแบบนั้นเราก็จะหึงเนาะ <laughs> กันไว้ดีกว่าแก้ค่ะพูดตรงๆไปเลยโอเคค่ะมานะคะคนคนนี้เป็นคนอบอุ่นเอาจริงๆอบอุ่นมีความพยายามมากที่จะเข้าหาคุณ แล้วก็มีความตั้งใจแต่หน้าเขาจะนิ่งๆหน่อยอีโก้ไหมอีโก้อยู่แล้วแซบไหมแซบอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนปากแซบด้วยนะจะบอกให้แต่เขาจะไม่พูดอะไรตรงๆนะ แต่อย่าให้พูดนะถ้าพูดเนี่ยถึงกับสตันไปเลยอะ เหมือนมีความรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นคนแบบอันนี้ไปเลยอะอย่าให้เขาพูดเพราะเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีความคิด มี mindset ค่อนข้างดีทำงานเก่งด้วยอบอุ่นทำงานเก่งแล้วก็เป็นคนปากหวานปากดีด้วยเวลาคุยกับคุณเนี่ยคุณจะรู้สึกหลงไหลในตัวเขา มากๆเลย นะคะคุณหลงไหลในตัวเขาเขาก็หลงไหลในตัวคุณณเวลานี้บอกได้เลยว่าเขาคิดถึงคุณไหมแน่นอนเขากำลังหยิบยื่นไม้อันเนี้ยเหมือนจะหยิบยื่นธุรกิจ หยิบยื่นเงินหยิบยื่นธุรกิจหยิบยื่นอะไรบางอย่างให้กับคุณ หยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณ หยิบยื่นความรักให้กับคุณ หยิบยื่นอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบมันควรที่จะเป็นให้กับคุณ อะไรก็ตามตอนนี้ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นน่ะมันกำลังจะเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายฉะนั้นสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นอาจารย์มองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะการหยิบยื่นไม้คือหยิบยื่นความรักความเมตตาความหวังดีที่มีให้กันระหว่างทั้งคุณและเขา อะไรก็ตามที่มันกำลังจะเกิดขึ้นตรงนี้มันเป็นปัจจัยและสาเหตุที่มันค่อนข้างดี ความรักคุณได้เกิดขึ้นแล้วระหว่างคุณกับเขานะคะ มันเป็นความรักที่ มันอาจจะเจอกันโดยบังเอิญก็ได้พรหมลิขิต <laughs> พรหมลิขิตนะคะ เป็นพรหมลิขิตที่มันกำลังจะเกิดกัน เป็นพรหมลิขิตที่กำลังจะ ประสานงานกัน เป็นพรหมลิขิตที่กำลังที่จะเจอกันหรือจะจอยกัน win-win กัน อาจจะมีเสียงจ๊อกแจ๊ก นิดนึงเนาะ <laughs> แมวก็คือเด็กน้อยนะคะ เด็กน้อยข้างบ้าน <laughs> ไม่ใช่ข้างบ้านในบ้านนี่แหละค่ะ <laughs> โอเคเนาะ อ่ะโอเคค่ะกำลัง random เนาะ อ่ะโอเค เขาคนนั้นน่ะ ณ เวลาเนี้ยก็หู มันเป็นนี่เลยนะ ไพ่ใบนี้ค่อนข้างดีนะ ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่แบบสองถ้วย เป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะต้องพบเจอ เป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะต้องมีอะไรหรือกิจกรรมร่วมกัน คิดถึงไหมนะเวลาเนี้ยคิดถึงไหมคิดถึงมากนะ เฝ้ามองอาจจะเฝ้ามองอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับของคุณรูปถ่ายไดอารี่ story ใน Facebook Instagram YouTube หรือข้อความ passion อะไรต่างๆ เขาอาจจะแอบเข้าไปส่องคุณตรงนั้นก็ได้ ถ้วยคือถ้วยแห่งความรักเห็นไหมคุณเอาถ้วยสองถ้วยเนี่ยมาประสานกัน ทั้งระหว่างคุณกับเขามีความรักให้กันค่อนข้างเยอะ มีความดีให้กัน มีจิตใต้สำนึกเหมือนกัน แล้วก็เป็นคนที่คล้ายๆลักษณะเดียวกัน โลกส่วนตัวเยอะ อีโก้เยอะพอกันเลย แล้วก็ไม่ได้แบบว่าจะแย้มใจหรือเปิดใจหรืออะไรง่ายๆ ถ้าเขาไม่พูด ถ้าคุณไม่พูดเขาก็ไม่แสดงออกอะไรมากมาย อะไรแบบนี้นะคะหนึ่งถ้วยนะคะหนึ่งถ้วยประสานงานกัน ตาต่อตาชิดกัน อยู่ใกล้ๆต้นไม้ที่มันเป็นธรรมชาติ บรรยากาศ คือเอาง่ายๆนะคะ มันมีอะไรที่คลิกหรือตรงกัน หรือมีอะไรที่มันเป็นเหมือนกันธรรมชาติ คุณจะชอบธรรมชาติ เขาจะชอบธรรมชาตินะคะ แล้วก็ชอบขี้งอนเหมือนกันด้วยนะ มันเป็นอะไรที่มันเป็นแบบใช้อารมณ์ในการพูดเหมือนกัน ผิดนิดผิดหน่อยไม่ค่อยยอมกัน ใช้อารมณ์ในคำพูด ใช้อะไรที่มันพูดแล้วทำให้รู้สึกแบบมันสตันบีไปกันทั้งคู่ บางครั้งอ่ะมันต้อง มีการปรับเปลี่ยนบ้าง พฤติกรรมความเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ย อย่าใจร้อน บางครั้งคุณก็ใจร้อนไป คำพูดคุณก็ตรง แล้วเขาก็แซบ พอคุณพูดตรงปุ๊บเขางอนปั๊บบล็อกกันอย่างเงี้ย บางครั้งมีการบล็อกเลยนะ พอบล็อกแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย บล็อกทำไมก็มีอยู่แค่2คนอะไรแบบเนี้ย ตอนนี้เขาก็นั่งคุณคิดนะตอนนี้เขาบล็อกคุณ คุณบล็อกเขาอะไรอย่างเงี้ย กำลังจะหาช่องทางในการแหวกว่ายมาหาคุณ <laughs> กำลังจะหาช่องทางว่าจะทำยังไงให้ติดต่อสื่อสารคุณได้ คิดถึงคุณแบบสุดหัวใจเลยตอนนี้จริงๆ กำลังนั่งมอง กำลังเหมือนแบบกำลังจะลดอีโก้หรือดีกรีของตัวเองลง มันเหมือนเป็นอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบ คือเขาก็เป็นคนอารมณ์ร้อน เป็นคนปากตรงๆ ทำอะไรแบบไม่ค่อยคิดเหมือนกัน แต่เป็นคนใจดีนะ แต่เป็นคนอารมณ์ร้อน เวลาคุณพูดอะไรผิดนิดผิดหน่อยเนี่ย เขาก็จะทำทันที เขาจะทำแบบนี้บ่อยจนเคยชิน นะคะ จนคุณชิน จนคุณรู้สึกว่า เฮ้ย ทำอีกแล้วหรออะไร แต่ด้วยความรักก็ต้องอย่าใช้คำว่าอดทน ใช้ความรักมากกว่าที่อยู่ด้วยกัน ฉะนั้นทั้งคุณและเขามีอะไรที่เหมือนกัน มากๆ บอกเลยว่ามีอะไรที่เหมือนกันมากๆ และเป็นอะไรที่เหมือนเป็นแบบอารมณ์ร้อนเหมือนกัน ปากแซบเหมือนกัน แล้วก็ตรงกัน เวลาเนี่ยคู่สามีภรรยากันเนี่ย ถ้าทะเลาะกันปุ๊บฟาดกันทันที สุดท้ายแล้วก็ไม่คิดนะคะ ไม่คิดนึกถึงแต่เรื่องของตัวเองอะไรแบบนี้มานั่งคิดกัน แต่ตอนนี้วินาทีเขาก็คิดเหมือนกันนะ ในสิ่งอาจจะมีเสียงแมวนิดนึงนะคะ เสียงแมวแง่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  <laughs> แมวข้างบ้าน <laughs> ไอตัวเล็กอ่ะโอเคค่ะ มันอาจจะมีอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบ คือเข้าใจไหมคะว่า คือไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ดาบใช่ไหม แล้วตัวเขาตัวคุณเนี่ยมันเป็นคนที่อารมณ์แบบ เฮ้ย อารมณ์ตรงๆอ่ะ เป็นเหมือนพวก hardcore อะไรอย่างเงี้ย แต่ชอบกันไหมก็ชอบแหละ มันดีนะตรงๆอ่ะ คนที่มีลักษณะเหมือนกันอ่ะ แล้วก็คือ แต่จริงๆก็รักกันแหละ รักกันแหละ ดูออกสี่ไม้เท้าก็เหมือนแบบร่วมวาดฝันร่วมสร้างฝันอนาคต คู่บางคู่เนี่ยกำลังจะที่จะขอแต่งงาน คนบางคนกำลังจะขอแต่งงาน คนบางคนกำลังที่จะขออยู่ด้วยกันหรือขอมีคู่ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยกำลังที่จะดูบ้านกำลังที่จะร่วมกันซื้อบ้านกำลังที่จะซื้อรถซื้อบ้านกำลังที่จะมีอะไรเป้าหมายร่วมกันหรือทำธุรกิจร่วมกัน แต่ก็มีบ้างละค่ะที่ผิดใจกันลิ้นกับฟันอะชีวิตคู่หรือชีวิตการอยู่ด้วยกันน่ะต่างคนต่างตรงอ่ะอีโก้เยอะเก่งฉลาดเหมือนกัน แต่ยังไงก็ต้องอยู่ด้วยกัน เพราะว่าเขาลิขิตให้คุณมาอยู่ด้วยกันแล้วอุ้ยฟังแล้วรู้สึกดีเนาะไม่เคยรู้เลยนะคะว่าอาจารย์ว่าหนูจะต้องอยู่กับเขาไปตลอดชีวิต <laughs> พอมาดูอาจารย์เนี่ยก็รู้สึกดีจังเลยอะไรเงี้ยก็ยิ้มสิจ้าเธอจะได้รับพลังงานดีๆกลับไปนะคะโอเคนะช่องนี้ดูแบบช่องธรรมชาตินะคะไม่ได้มีเสียงเพลงหรือเสียงอะไรนะ <laughs> มีทุกเสียงอะค่ะที่เข้ามาเนาะ พื้นที่นี่แบบ อ่านแบบธรรมชาติมากถ้าไปอ่านในต้นไม้ได้จะไปแล้ว <laughs> ยิ้มอย่าไปเครียดมันเอาโอเคมาถึงว่าไพ่บ้านสี่ไม้เท้าเนี่ย ก็มันมีความมั่นคงของความรักอะค่ะสี่ไม้เท้านะผูกไว้ด้วยเห็นไหมคะดอกไม้ที่อยู่เบื้องบน อิฐบ้านประตูหรืออะไรก็ตามที่ตอนนี้ที่กำลังมีอยู่ passion เป้าหมายการดำเนินชีวิตของตนเองนะคะ ดอกไม้ ใบหญ้าหรือหญ้าตรงสนามเนี้ยมันกำลังจะเกิดขึ้นหรืออะไรก็ตามภูเขา ลำน้ำหรืออะไรก็ตามที่คุณชอบเขาจะชอบเหมือนคุณโอเคเนาะ Random นี่ก็คือเขานั่งคุณคิดไหมแน่นอนค่ะกำลังจับโทรศัพท์เลยจ้ากำลังนั่งมองคุณในรูปโทรศัพท์หรือมองเรื่องตลกๆของคุณที่ถ่ายรูปคู่กันหรือมองอะไรของคุณนี่นะคิดถึงคุณหนักมากเลยจริงแต่ฟอร์มเยอะ คิดถึงหนักมากแต่ฟอร์มเยอะไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันที่จะติดต่อสื่อสารคุณได้หรืออาจจะเข้าทางพ่อแม่คุณญาติพี่น้องคุณกระลิ้มกระเหลี่ยกำลังนั่งมองก่อนฟอร์มเยอะจะต้องทำไงดีวะที่จะง้อคุณได้อะไรแบบนี้ คือเอาจริงๆนะเป็นคนที่ปากแซบแล้วเป็นคนที่ตรงอีโก้เยอะเนี่ยจะง้อคนยากมากลักษณะแบบนี้แต่อะไรก็แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือก็ด้วยความรักเธอก็ปล่อยเขาไปก่อนให้เขาเป็นแบบนี้เนาะ <laughs> เธอก็ไม่ได้สนใจอะไรมากก็ปล่อยไปสิอยากเป็นก็เป็นไปอะไรแบบนี้อยากทำก็ทำไปอยากเจอก็เจอไปอะไรแบบนี้ค่ะ Temperance คือการเปลี่ยนแปลงของทางเรื่องความรักเธอคู่ของเธอเนี่ยนะหรือคนที่คุณคบเนี่ยถึงแม้คุณจะมีปากเสียงทะเลาะกันยังไงก็ต้องยื่นมือเวลาเดือดร้อนหรือเวลาอะไรเงี้ยคุณสองคนจะรวมตัวหรือรวมทีมกันเลยนะในการรวมระดมสมองหรืออะไรก็ตามเนี่ยเวลาคุณแบบถึงแม้เขาจะโกรธคุณก็ตามหรือคุณโกรธเขาเนี่ยแต่เวลาเขาต้องการความช่วยเหลือคุณก็จะเหมือนแบบช่วยเขาทันทีคุณเนี่ยคือข้อดีของเขาเสน่ห์ของคุณเลยที่คุณแบบไม่ละเลยความเป็นผู้นำความเป็น ครอบครัวหรือเป็นภรรยาที่ดีหรือเป็นสามีที่ดีเนี่ยตรงเนี้ยเขาตราตรึงหัวใจมากเขาก็คิดแล้วว่าเขาทิ้งคุณไม่ได้แน่นอนอันนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาตินะชีวิตคู่หรือชีวิตการเป็นแฟนอะ ใช้เงินเก่งกันทั้งคู่ถ้าลองได้ดีกันหรือลองได้อยู่ด้วยกันเนี่ยถ้าไปห้างหรือไปเที่ยวเนี่ยมีหมื่นหมดหมื่นจริงคู่ของคุณเนี่ย <coughs> คนที่อยู่กับคุณเนี่ย คือมีหมื่นหมดหมื่นอะเอาจริงๆนะคะเขาเฝ้าคุณคิดตลอดว่าเขาจะพาคุณไปเที่ยวภูเขา เที่ยวทะเลเที่ยวต่างประเทศเขากำลังเตรียมวางแผนเตรียมการไว้บางครั้งเขาไม่ได้พูดเนาะสิ่งที่คุณกำลังขอหรือสิ่งที่คุณกำลังที่ต้องการอะไรแบบนี้ บางครั้งคุณก็อาจจะมองว่าเขาอะเป็นคนที่แบบเฮ้ยเฉยชามากเลยอะ แล้วเขาจะคิดถึงเราไหมแต่เขาคิดนะคิดเยอะด้วยคิดว่าตอนนี้ระบบระเบียบคือเขาจะวางแผนกับชีวิตคุณยังไงเขาจะไปกับคุณยังไงเขาจะจับมือคุณไปได้ยังไงในเมื่ออารมณ์ทั้งสองคนมันเป็นแบบนี้ มันเหมือนแบบแล้วก็ความชัดเจนบางทีมันยังไม่ได้อะคู่บางคู่ยังไม่ได้ไปแบบไปเปิดตัวกับพ่อแม่หรือเปิดตัวกับเพื่อนเลยเนื่องจากสภาพแวดล้อมหรืออะไรก็ตามคุณอาจจะตกในที่นั่งลำบากของมือที่สามหรือวังวนของเรื่องแบบนี้ด้วย นะคะจึงบอกใครไม่ได้บางคนเนี่ยร้องไห้ตลอดเลยเพราะเขา ก็รับรู้นะคะคู่บางคู่เนี่ยไม่ได้สวยหรู ไม่ได้มีความสุขแต่อยู่ด้วยกันณเวลานี้ตอนนี้นะคะอาจจะมีพูดคำพูดอะไรที่มันทำให้มันฮิวใจหรือพยุงใจตอนนี้คุณกำลังใช้ความเข้มแข็งตัวเอง เพื่อเป็นบททดสอบของชีวิตของคุณและเขาอันนี้มันเป็นแรนดอมนะคะทุกคนที่มันเหมือนตัวคุณเอามากๆเลยนะคะอาจจะปิดทำไมไม่ต้องปิดเนาะ โอเคค่ะไพ่ใบนี้นะคะที่ปิดอยู่เมื่อกี้คือ The World The World ก็คือความสำเร็จความประสบความสำเร็จของตัวคุณและเขาสิ่งดีๆกำลังจะเกิดถ้าคุณจับมือกันทุกอย่าง มันก็จะดีขึ้นนะคะถ้าคุณจับมือกันฮีลใจกันหรือพยุงใจกันไปได้เนี่ยมันก็จะดีขึ้นอะไรก็ตามนะคะที่มันเกิดขึ้นอยู่ตรงนี้นะบริบทตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ดี มองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมันกำลังจะดีขึ้นเขากำลังจะปรับตัวเขากำลังจะโฟกัสเดินมาหาคุณข้างหน้าเขากำลังที่จะมาง้อคุณเอาง่ายๆเขานั่งคิดตลอดนะเวลาเนี้ยสิ่งที่เขาก็ทำหรือว่าสิ่งอะไรก็ตามที่เขาทำไม่น่ารักกับคุณอาจจะใจร้อนไปบ้างอาจจะพูดตรงไปบ้างหรือแสดงออกที่คุณฟังไม่น่ารักอะหลายๆอย่างที่เขาทำเขาก็นั่งคิดเหมือนกันนะเขาทำแบบนี้มันก็ไม่ได้เป็นผลดีทั้งคุณและเขามันมีแต่จะแย่ลงหรือทำให้ความรักของคุณมันเป็นเรื่องที่มันแบบเฮ้ยบั่นทอนลงสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นจะด้วยนิสัยใจคอเขาหรืออะไรก็ตามโมเมนต์ที่มันเป็นเหมือนแบบตัวเขาเอง ไม่ใช่ตัวใครแต่มันเป็นตัวเขาตัวเขาที่ทำให้ ชีวิตมันเป็นแบบนี้เขาก็ยอมรับสภาพนะแต่เขาก็พยายามไงใช้ความพยายามแล้วบางคนเอาจริงๆ พยายามแล้วพยายามอีกก็ยังไม่ได้สักทีนี่ตัวเขาแหละเขาอาจจะเป็นคนตรงๆทื่อๆปากแซบปากเร็วแต่ใจดีถ้ามีตังค์เนอะฟักหมดน่ะมีหมื่นหมดหมื่นน่ะก็บอกแล้วว่าถ้าคุณได้คบเขาดูแลกันหรือไปเที่ยวด้วยกันหรืออยู่ด้วยกันเนี่ยคุณเชื่อไหมว่าเขาจะฟักให้คุณก่อนมีหมดกระเป๋าเป็นคนใจใหญ่อะใจฟูอะ เป็นคนหน้าใหญ่ใจโตเหมือนกันไม่ได้เป็นคนขี้งกหรอกอันเนี้ยถ้าชมหน่อยหยอหน่อยโอ้ยสวัสดเลยนะคะคือเขาเป็นคนที่เวลาพูดอะไรมันไม่ค่อยคิดสักนิดหนึ่งคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะปากแซบบางครั้งก็แซบเกินแซบจนแบบว่าโอ้เฮ้ยมันจะเข้าสังคมกับเราได้ไหมอะไรแบบนี้มันมีเรื่องที่มันต้องเหมือนแบบบางทีทั้งคุณและเขาอ่ะมันอาจจะไม่ได้เคลียร์กันมันมี The Moon ด้วยเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะคุณเคยอาจจะเตือนเขาไปแล้วแต่เขาก็อาจจะไม่ได้ฟังเพราะความมั่นใจเพราะอะไรเพราะความมั่นใจของเขา The Moon ก็คือตอนนี้มนหมองหัวใจทั้งคุณและเขามีปูกำลังนั่งมองเป็นสักขีพยานมีดวงจันทร์มีกำแพงสองอันที่มันกั้นกลางระหว่างความรู้สึกของคุณต่างคนต่างเอาชนะต่างคนต่างที่จะเหมือนแบบ นิ่งใส่กันเงียบใส่กัน เพราะว่ามันเคยได้พูดกันมาเยอะแล้วอะมันความรักมันพูดกันมาเยอะแล้วเขาก็เลือกที่จะนิ่งนะนิ่งในที่นี้เขากำลังนิ่งมองนิ่งเล็งว่าเขาจะต้องศึกษากระบวนการหรือเข้าหาคุณยังไงที่จะทำให้คุณแบบว่าเฮ้ยไว้ใจเขาหรือเปิดใจให้เขาหรือทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่าอยู่ตรงนั้นเป็นที่ safe zone ตรงนั้นของคุณ ความรักของคุณอ่ะมันกำลังเริ่มต้นแต่มันเป็นการเริ่มต้นที่เหมือนมันอาจจะมีเรื่องของระแหงจิตใจกันนิดนึงอาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณกับเขาแบบเฮ้ยมันเหนื่อยมันท้ออะไรอย่างเงี้ยอาจจะด้วยสภาพแวดล้อมทางด้านการเงินแล้วก็สังคมของคุณด้วยการเปรียบเทียบสังคมเขาสังคมคุณมันเกิดขึ้นฐานะการเงินอะไรอย่างเงี้ย คือก็เข้าใจแหละว่าพ่อแม่คุณอาจจะต้องการให้เจอคนดีๆแล้วเขาก็พ่อแม่เขาก็ต้องการให้เจอคนดีๆบางครั้งเนี่ยคุณกับเขายังไม่ได้ไปเจอพ่อแม่กันและกันเลยคบกันไว้ก่อนอะไรแบบนี้มันก็เลยเป็นช่องว่าง มันก็เป็นช่องหนึ่งที่มันทำให้ทั้งคุณและเขามีความหวาดระแวงกัน ความมั่นคงของชีวิตมันยังไม่ได้เกิดขึ้นแต่บางคู่เนี่ยก็กำลังสร้างฐานะไปด้วยกันเขามีความมั่นใจแต่เชื่ออยู่อย่างหนึ่งจากไพ่จากแรนดอมนี้นะคะเขามีความมั่นใจมากจริงๆมั่นใจว่าคนคนนั้นต้องใช่และเป็นคุณแน่นอนอย่างแน่นอนเพราะว่าเขารู้ตัวแล้วว่าเฮ้ยถ้าไม่ใช่คุณก็คงไม่ใช่ใครเพราะว่า ใครจะมารองรับสภาพเขาได้แบบนี้ The Sun ก็คือความอิ่มเอมใจ ความอุ่นใจต่างๆนะคะ The Sun เป็นแสงอาทิตย์ เป็นการโอบกอด ไว้เวลาคุณเดือดร้อน เขาคือคนแรกที่เขา มาหา เวลาเขาเดือดร้อนคือคุณคือคนแรกที่เขามาหา ฉะนั้นมิตรไมตรีที่มีให้กันอ่ะมันเป็นการกระชับมิตรถึงความสัมพันธ์ถึงความรักนั่งคิดอยู่นั่นนะอยากจะมาหาอยากจะมาทำยังไงเนาะให้คุณพอใจแล้วให้คุณแบบดีใจหรือให้คุณให้อภัยกับในสิ่งที่เขาทำได้ ทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นมันจะมีเรื่องราวอยู่แล้วค่ะ แล้วก็จะมี story หลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้น มันเป็นความอดทนมันเป็นบททดสอบของทางด้านเรื่องความรักของทั้งคุณและเขา อันนี้มันเป็นบททดสอบเลยนะ บททดสอบที่มันเกิดขึ้นกับตัวเขาและก็ตัวคุณ รักกันไหมก็รักกันแหละ แต่ว่าบางครั้งเนาะความรักอ่ะมันไม่ได้พูดมันไม่ได้เคลียร์ มันก็เลยทำเพราะความอีโก้ด้วยเหรอมั้ง <laughs> เพราะความอีโก้เนาะมันทำให้คุณและเขามันเลยเป็นแบบนี้อ่ะโอเคค่ะ ทุกอย่างมันจะดีได้มันจะสมบูรณ์แบบได้มันก็ต้องอยู่ที่ตัวคุณ การให้อภัยมันคือสิ่งสำคัญนะคะ แต่ก็ต้องรักตัวเองด้วยรักตัวเอง ดูแลตัวเองพยุงใจตัวเองฮีลใจตัวเองให้มันขึ้น ชีวิตมันจะได้ดีขึ้น อะไรก็ตามที่มันอยู่ตรงนี้ มันจะต้องมีรูปแบบกระบวนการทางความรู้สึกต่างๆนะคะ รักกันให้บอกชอบกันให้ถาม วันนี้มันเป็นวันที่คุณรู้แหละว่าเขาคิดถึงคุณมากนะเวลาเนี้ยคุณจะต้องทำยังไงต่อถ้าคุณโกรธเขาหรือเคืองเขา รักตัวเองให้มากค่ะ ความรักมันอยู่ไม่ไกลค่ะ เพียงแค่เราเอื้อมมันถึง แล้วก็เราปฏิบัติกับคนรักยังไงแค่นั้นเอง ให้อภัยคือสิ่งสำคัญที่สุดเนาะวันนี้ยิ้มนะจ๊ะทุกคนขอบคุณมากเลยค่ะที่เข้ามาดูนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่ะ เดี๋ยวมาติดตาม EP หน้านะคะ ว่าจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร เชื่อว่าวันนี้เป็น EP ที่ถูกใจทุกคน เพราะคุณอยากรู้ใช่ไหมล่ะณเวลาเนี้ย เขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงคุณมาก มากถึงมากที่สุดบอกเลย วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ